สวัสดีค่ะ อ่ะ วันนี้ เราจะมาทำกัน ลุ้นของนะคะ ลุ้นของนะว่าเราจะได้ของอะไรกัน ลุ้นเราเขียน ลุ้นลุ้นค่ะ อ่ะถ้าพร้อมแล้ว นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปชมกันเลย ใครอยาก เราจะวาดตามสั่งนะคะทุกคน ใครอยากให้วาดอะไรคอมเมนต์มาเลย แล้วก็กดไปกันเลยมาดูกัน มันจะเป็นลูกนะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราเป็นลูกกันละ เว้นะคะทุกคน นี่คือรีบวาดไปหน่อยเนาะ โอเค ใครอยากให้วาดอะไรอีกก็คอมเมนต์มากันเลย บ๊ายบาย